สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องจูเนียร์แฟมิลี่นะคะ สวัสดีพ่อพ่อแม่แม่ FC ทุกทุกท่านค่ะ วันนี้แม่ควานก็ พามาแอบดู สองพี่น้องเขานอนกันนะคะแม่แม่ น้องต้นหนาวแล้วก็น้องจูเนียร์ ดูค่ะ ความน่ารัก ติดพี่สาวแล้ว ตอนนี้ก็เวลาประมาณ 5 ทุ่มได้ค่ะแม่แม่แม่ควานยังไม่นอนนะ <laughs> ดู ไม่นอนกับแม่วาเลย มานอนกับน้องแม่วา แม่วายืนกินอยู่ข้างหลัง ส่วนแม่นาก็ กินข้าวโพดแล้วก็ ไล่ ยุงปัดยุงปัดแมลง ให้ลูกแล้วก็หลาน ดูแม่นาใจดีมากค่ะแม่แม่ เลี้ยงลูกแล้วก็เลี้ยงหลานอีก <laughs> น่ารักที่สุดแม่นา ส่วนแม่วา ก็กินอย่างเดียวเลย เข้าทางแม่วาเลยเรื่อง คนเลี้ยงลูกให้แม่วาจะ ถูกใจมาก <laughs> นางก็จะได้กินแบบสงบหน่อย เพราะว่าสองพี่น้องดูค่ะ เล่นจนเหนื่อยแล้วก็ดู หลับปุ๋ยเลย ต้องมีที่นอนใหญ่ๆให้หนูแล้วสองคนนะคะแม่ ต้องที่นอนผืนเดียวกัน <laughs> เพราะว่า เริ่มติดกันแล้วค่ะแม่ๆน้องจูจะติด น้องจูเหมือนจะติดต้นหนาว ต้นหนาวก็เหมือนจะติด พี่สาวมาก ผ้าห่มก็ห่มด้วยกัน แล้วก็ ส่วนที่นอนก็ ต้อง พื้นใหญ่ๆอันเดียวกัน ปูนอนด้วยกัน แต่วันนี้ ปูไม่ทันค่ะแม่ๆหลับ เล่นกันจนเหนื่อยแล้วก็หลับไปก่อนก็เลยได้แค่ห่มผ้าให้ ผ้าสุดโปรดเขานะคะแม่ ผ้าห่มของน้องจู วันนี้ก็มาแบ่งให้น้องห่มด้วย น้องก็นอนข้างหลังดูค่ะแม่ น่ารักมากนะ อันนี้ก็คือ เขามานอนของเขาเอง เขามานอนกับพี่จูของเขาเอง มานอนด้วยกัน อันนี้ก็คือความน่ารักความผูกพันของเขาทั้งสอง วันนี้มานอนกับแม่นา <laughs> ดูค่ะ โอ้ย เฝ้าหลานไปด้วย ตอนกลางคืนให้น้องจูกินนมด้วยเด้อ <laughs> ติดแม่นาค่ะ ดูต้นหนาวนอนอ้าปาก น้ำลายยืดแล้ว ความน่ารัก ใครไม่หลงรักก็ไม่รู้จะว่ายังไงแล้ว ใครไม่หลงรักสองพี่น้องคู่นี้ก็ไม่ไหวแล้ว พี่จูเนียร์แล้วก็น้องต้นหนาว ช่วงนี้เริ่ม อากาศเย็นๆแล้วก็ห่มผ้าให้ก็จะหลับสบายหน่อยเพราะว่า ยุงอะไรก็ไม่กัดแล้วก็อุ่นด้วย โอ้ยแม่นาน่ารักจังเลย ดูเจ้าตัวแสบ ดูต้นหนาว กลางวันแล้วชอบหยอกพี่ กลางคืนก็ มาออดอ้อนออเซาะ พี่จูเหมือนเดิมดูค่ะ มานอนข้างหลังพี่ นอนก่ายพี่จูได้ไหมเนี่ย โมเมนต์น่ารักน่ารักแบบนี้ก็กำลังเริ่มขึ้นนะคะแม่แม่ แม่แม่ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่ง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ แม่ควานและครอบครัวก็จะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป น่ารักมากๆเลยขนาดยังเป็นช้างเด็ก Baby Elephant ทั้งคู่ ก็ยังน่ารักขนาดนี้ดูค่ะ เมื่อเวลาได้ใกล้กัน ได้เล่นด้วยกันก็จะเริ่มติดกันแล้วค่ะแม่ๆแยกไม่ออกแล้วทีนี้ ก็ไม่สนใจพ่อจ๋าแล้ว จูมีเพื่อนมีน้องเล่นเป็นเพื่อนแล้วพ่อจ๋าไม่สนใจพี่ไม่สนใจพ่อจ๋าแน่ๆเลย เป็นพี่คนแล้วก็จะเรียบร้อยหน่อย พ่อจ๋าเวลากล่อมนอนก็ต้อง กล่อมทั้งพี่ทั้งน้องนะคะแม่ๆกล่อมทั้งสอง ต้นหนาวหลับสบายเลย นอนกับพี่จูรับรองอุ่นแน่นอน แม่นาไปหาแม่วาแล้ว วามาอุ้มลูกเธอไปนอนได้แล้ว นู่นค่ะ แม่แม่ คุณแม่มีนาหันไปหาแม่วาแล้ว วา มาอุ้มลูกตัวเองไปนอนได้แล้วแม่วา หลับอยู่บ้านฉันเนี่ย ไปตาส่งหาแม่นาให้หน่อย ส่งหาแม่นา แม่นายืน พัดหมี่ให้ ส่งหาแม่นาให้แน่นอน หันไปหาทางแม่นาให้แน่นอน ส่วนคุณแม่มีนายืนโยกไม่หยุดเลย ไล่ยุงไล่แมลงให้ลูกให้หลาน มีหลานก็เหมือนมีลูกใช่ไหมแม่นา ทั้งลูกทั้งหลานนี่เหมือนลูกเลย เลี้ยงลูกด้วยเลี้ยงหลานด้วยอะ ส่วนแม่วากลายเป็นสาวไปแล้วค่ะแม่ๆส่วนแม่วาอยู่ข้างหลัง น่าจะนอนหลับละกลายเป็นสาวโสดไปละ ค่ะ ชมคลิปน่ารักน่ารักแล้ว ก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องจูเนียร์ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ วันนี้แม่ขวัญก็ต้องขอลาไปก่อนนะคะ หลับฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะค่ำคืนนี้ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบายค่ะ ฝันดีนะน้องจูต้นหนาว